สวัสดีค่ะ มาพบกับ FC mobile แล้วก็มาพบกับเกลเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ให้ถ่ายจะมาทำอะไร ก็จะมาแลกแต้มต่อเวลาพิเศษนะคะ อ่า แต้มต่อเวลาพิเศษเกลตอนนี้ก็ครบ สี่หมื่น เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็ได้ อ่า ไปแลกมาทั้งหมดเลยได้ประมาณ สี่หมื่นสองพันสองร้อยหกสิบเก้า นะคะ เหลือเฟือค่ะ เหลือเฟือเลยนะคะ อ่า ก็จะ อ่า ลุ้นนะคะ หนึ่งร้อยสองถึงหนึ่งร้อยเจ็ด นะคะ ว่าจะได้เท่าไหร่เมื่อกี้กด สี่พัน นะคะ ลืมนะคะ กดผิดนะคะ ก็จะมาลุ้นกันไปพร้อมๆกันกับ เอฟ ซี แฟนบอลนั่นเอง เดี๋ยวมาแฟนบอลมาลุ้นลุ้นกันนะคะ ว่าเกลจะได้อะไร จะได้ตัวเด็ดๆดีๆ หรือเปล่า มาลุ้นกันนะคะ มา กดแล้วนะคะ นับหนึ่ง นับสอง นับสามนะคะ กดตรึง โอ้ย ลุ้นลุ้นลุ้น เอ่อ รู้สึกว่าจะเป็นตัวที่เกลมีอยู่แล้วทั้งนั้นเลย คนแรก หนึ่งร้อยสาม แอล บี เกลก็เหมือนจะมีแล้วนะคะ หนึ่งร้อยสาม แอล บี คนที่สอง หนึ่งร้อยสอง เอส ที อันนี้เกลก็ หนึ่งร้อยสอง เอส ที เกลมี หนึ่งร้อยสี่ เอส ที นะคะ หนึ่งร้อยสาม แอล บี เกลก็มีซ้ำกันนะคะ หนึ่งร้อยสาม ซี เอ็ม เกลมี หนึ่งร้อยหก ซี เอ็ม นะคะ หนึ่งร้อยสาม อาร์ ดับเบิลยู เกลมี หนึ่งร้อยสี่ อาร์ ดับเบิลยู นะคะ ทุกคนซ้ำหมดเลย ทุก ไม่ ไม่เชิงซ้ำนะคะ แต่ว่า เอ่อ ไม่รู้จะไปลงตรงไหน เกลจะไปลงตรงไหนดี ร้อยสาม เกลก็ซ้ำอ่ะ แอล บี อ่ะ แต่ แต่น่าจะ น่าจะโหด โหดกว่าคนเก่าหรือเปล่า นูนู นูโน่ เอ่อ ร้อยสาม ซี เอ็ม เกลมี ร้อยหก แต่ถ้า ร้อยสาม แอล บี มันมีความใกล้เคียงไงทุกคน เพราะว่าอย่างอื่นน่ะ มันกระโดดไปหมดแล้วอะ ข้ามรุ่นหมดแล้วอะ อย่าง ซี เอ็ม อะ อันนี้ ร้อยสาม เกลไป ร้อยหก แล้วอะ อาร์ ดับเบิลยู เกลก็ไป ร้อยสี่ แล้วอะ แล้วเกลก็ไม่รู้ด้วยว่า ว่าแต่ละคนราคาเท่าไหร่ แต่งั้นก็ขายไม่ได้เนาะ งั้นก็เลือกเลยแล้วกัน เผื่อมันมีข้อเปรียบเทียบเนาะ อะไรอะ รับอะไรเยอะแยะ อัน อันนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้คนละอันนะคะ ตกใจเลย งง ร้อยสาม แอล บี นะคะ ห้าร้อยสี่สิบเก้า ล้านนะคะ อ่า ก็ถือว่าอาจจะสูงจากคนเก่าอยู่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ เพราะว่า อ่า เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเกลจะโชว์ให้ดู แอล บี ของเกลณปัจจุบันก็ ร้อยสาม ซึ่งเป็นข้อเปรียบเทียบว่า ร้อยสาม เหมือนกัน แต่คนอื่นน่ะ อาร์ ดับเบิลยู อ่ะ เกล ร้อยสี่ แล้ว ซี เอ็ม อ่ะ เกลไปเบคแฮมแล้วอ่ะ คือเกลไป ร้อยหก เบคแฮมแล้วอ่ะ แล้วก็อะไรอีกตัวหนึ่งนะ เกลจำไม่ได้ เอ่อ เกลจำไม่ได้ว่าอะไรอีกคนหนึ่ง เกลจำไม่ได้ อ่า มัน มัน มันสูงหมดแล้วอ่ะ มัน มัน limit มันเต็มหมดแล้วอ่ะ เอส ที ปะ เอส ที เกลก็ไป ร้อยสี่ แล้วอ่ะ คือมันดีอยู่แล้ว เดี๋ยวพามาดูที่ตลาดนะคะ ว่านักเตะของเกลณปัจจุบันที่มันเป็น แอล บี นะคะ แอล บี ที่เกลได้มาเมื่อกี้ แอล บี นี่นะคะ ห้าร้อยสี่สิบเก้า ล้านนะคะ ส่วน แอล บี ที่เกลมีอยู่ณปัจจุบัน หนึ่งร้อยสาม แอล บี นะคะ ซึ่งเกลต้องการเปลี่ยน พอดีเลย เกลคิดว่ามันโอเค ได้เป็น ห้าร้อยสี่สิบเก้า ล้านนะคะ เดี๋ยวเกลถ่ายทอดไปเลย เดี๋ยวเกลถ่ายทอดเลยละกัน ถ่ายทอดการฝึกให้หมดเลยนะคะ ให้กับพี่ แอล บี คนนี้หมดเลยนะคะ ก็คุ้มอยู่นะ เพราะว่ามันได้ ได้เปลี่ยนไง ได้เปลี่ยนไงทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเกลอัดฝากไว้ก่อนแล้วกัน อัดให้หมดไปเลยนะคะ ที่เกลใช้อยู่ มา เดี๋ยวเกลจะเปลี่ยนนะคะ อันนี้ โอ วี อาร์ ร้อยห้า นะคะ ไม่รู้ว่ามันจะเพิ่มให้ด้วยหรือเปล่า ไม่รู้ อ่า โอเค ก็เพิ่มอยู่นะคะ ฝีเท้าบวก สามสิบ การยิงบวก สิบสอง การส่งบอลบวก สิบเจ็ด การเลี้ยงบอลบวก สิบแปด นะคะ ถือว่าก็โอเคอยู่นะคะ อ่ะ โอเค เรียบร้อยนะคะ เพิ่มแรงได้ไหม ไม่ได้นะคะ เต็มอยู่ ถือว่าทีมก็เริ่ม work ละ ไปไหนๆเราก็เปลี่ยนตัวนักเตะเรียบร้อยแล้วแทนแทนแทน เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีมก็ดูดีขึ้น ก็คุ้มอยู่ ถึงไม่เยอะแต่ก็ได้เปลี่ยนตำแหน่งของเรานะคะ ไปเล่นแมตช์เดียวพอ เพื่อที่จะลองตัวนักเตะคนใหม่นั่นเอง ว่าเป็นไงลื่นปืดลื่นปืดลื่นถลายลื่นปืดหรือเปล่านะคะ ไป นี่วิ่งลื่นปืดค่ะลื่นปืด โอ้ย ว้ายสูงไปหน่อยนะคะ ไม่หน่อยหรอกเยอะเลย สูงไปเยอะเลย ไปเลยค่ะ ลุยนะคะ ลุยลุย นี่ไง เอส ที ของเกลนะคะ เกล เกลติดตัวนี้อยู่แล้วไง เกลก็เลยแบบไม่อยากเปลี่ยนนะคะ เกลเล่นจนแบบเป็นคู่หูคู่ใจเกลแล้ว ไม่อยากเปลี่ยนแล้วนะคะ ไม่เข้าอีกแล้วนะคะ รู้สึกว่าจะเข้ายากเข้าเย็นมากเลย อ้าว เขาเข้าไปแล้วว่ะ แย่เลย สกัดไม่ทันนะคะ เกียวสกัดไม่ทัน ไม่เป็นไรสู้ใหม่นะคะ แพ้ชนะเป็นเรื่องปกตินะคะทุกคน เราจะไม่หัวเราะ เราจะไม่เครียดนะคะ ไม่ซีเรียสนะคะ เราจะไม่มาม่า เกลเล่นเกมเกลจะไม่ค่อยซีเรียสนะคะทุกคน เพราะว่าเหมือนเราเล่นแบบเพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลินอะไรเงี้ย แบบไม่ได้จริงจังซีเรียสขนาดนั้นนะคะ เฉยๆนะคะ แบบว่าจะแพ้ชนะก็เรื่องปกตินะคะ ขนาดสุ่มเพชรเกลยังเฉยๆเลยทุกคน แบบทีสองหมื่นเพชรทีหมื่นนะ เกลยังเฉยๆเลย เพราะว่ายังไงเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็หาใหม่ได้เพชรนะคะ เกลก็เดี๋ยวก็หาใหม่จบ ง่ายดี เกลยังไม่เข้าสักลูกเลย เย่เย่เย่ไม่เข้าสักลูกเลย เย่ แย่เลย เย่อ่า ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมเนาะ มาลุ้นแลกแต้มต่อพิเศษ อี พี หน้าด้วยกันนะคะ อี พี นี้ เอ่อ ได้น้อยเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไร อี พี หน้าเดี๋ยวมาลุ้นใหม่นะคะ เดี๋ยวเก็บใหม่นะคะ สี่หมื่น แต้มนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย